นี่ถ้าอย่างเงี้ยเรากันอยู่ นี่ครับผม แวะข้างทางนะฮะจัดพุทรากันหน่อยดันเป็นคลื่นอุ้ย นี่ไงมาแล้ว สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับอันเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับนันนิวนะฮะพามานะฮะเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำนะฮะ นี่ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะเขาได้ชะโดไปด้วยนะฮะ ผมก็งานหลักของเรานะฮะวันนี้ก็ปลาช่อนนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าปลาช่อนเยอะนะฮะที่นี่ แต่ก็ ดูจากทรงแล้วนะฮะนี่ โล่งโจ้งเลยนะฮะนี่ ไม่รู้ว่าจะโดนตัวหรือเปล่านะฮะแต่มีปลาขึ้นนะมีแน่ แต่โอกาสได้ผมว่าน่าจะยาก เพราะว่าขอบมันไม่มีอะไรเลยนะฮะขอบคือโล่งไปหมดเลย ปลาน่าจะอยู่กลางๆมากกว่าด้วยนะฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะไป ตามดูกันนะครับผม หมายแรกนะฮะ มาลุ้นดู โอ้มาแล้วครับ มาแล้วหนึ่งตัว มาแล้วหนึ่งตัวครับ มาแล้ว มาแล้วหนึ่งตัวโอ้โห ตัวน่ารักมากนะฮะ ไม่รู้ว่า จะวัดดีไม่วัดดีนะฮะ <laughs> ใหญ่จัด ดูทรงแล้วเราก็จะเป็นช่อนไซส์แบบนี้หรือเปล่านะฮะ ช่อนเบบีนะฮะ นันนิวเขาจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม เป็นช่อนเบบีมั่ง นันนิวพามาล่อข้างทางนะ หน้าฟาร์มหมู เหม็นๆกันเลยนะฮะ ขอเจิมสักตัวก่อนนะฮะตอนนี้ รู้สึกว่า จะไม่แดก <laughs> รู้สึกว่าจะแย่นะฮะ สถานการณ์
วันนี้เริ่มแย่เลย แย่แต่เช้าเลย
โอ้ งอกง่อยแล้วนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โห อุ้ย โอ้โหโดดกัด อุ้ย ไม่โดนไม่โดน โดดกัดเลย อ๋อลูกคอกลูกคอก เห็นแล้วเห็นแล้ว ลูกคอก ลูกคอกนะฮะแหมลูกคอกล่อ โดดกัดตัวลอยนะฮะ
ใหญ่เลยนะ
แม่ลูกคอก แล้วมันก็จะไม่กัดเราอีกนะฮะ มันรู้ตัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวกัดแล้วเราจะปล่อยมันไปนะฮะถ้ามันกัดนะ มันไม่กัดเราแล้วฮะ มันเผลอกัดมันเผลอใจ ครับ
เป็นบ่อตรงไหนตกได้นะ
ขอบคุณครับ จัดพุทราไหมนิว เอาถุงหนึ่งครับ
เลือกเลย
เลือกได้เลยคือ
เลือกตามถุง
แม่ค้าถุงไหนเยอะสุด <laughs> เหรอ
เท่ากันหมด
เอาเน้นลูกเหลืองๆไหมหรือว่ามันยังไง เอ้ยแต่เมื่อกี้ก็ยังอร่อยเลยนะถุงนี้ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับผม แวะข้างทางนะฮะจัดพุทรากันหน่อย
อาจจะ
อร่อยจริง
ไม่กิน
ใส่ปากเคี้ยวๆกลืนเชื่อดิ นี่ฮะ ยังอร่อยเลยฮะ เปรี้ยวหวานกรอบ เดี๋ยวไปหาตัวกันต่อครับ วันนี้ยังหาตัวไม่เจอเลย
ไม่ต้องถ่ายแล้วนะตกปลา
<laughs> ดูหน้าดูหน้า ดูหน้าคนพาเข้าหมายครับ เลื้อนบอกเลย <laughs> หน้าเหมือนคนเป็นไข้อ่ะ <laughs> ไปตามกันต่อครับ
นอนดึกนิดหน่อย นอนดึกเฉยๆ
ไปลุ้น เอา อร่อยเอาถุงนึง <laughs> เอาถุงนี้ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ นี่นะฮะเอาไปฝากคนที่บ้านนะครับผมอร่อยอร่อย ใช่เลยแหละ อู้สองตัวเลยเว้ย อ้าวโธ่สายอยู่นี่เวนละ
ไม่เห็นจริงอะ
ไม่เห็น เวนตายห่า
มองปลาอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ตอนนี้กระเฮี้ยนกระหือรืออุ้ยอุ้ยอุ้ยดันน้ำว่ะดันน้ำว่ะ ดันน้ำว่ะ
กัดหน่อยนะ
ดันน้ำว่ะ ดันเป็นคลื่นอุ้ย นี่ไงมาแล้วตัวแรกตัวแรกเฮ้ยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน โอ้โหนะครับผม
ได้ทั้งทีก็นะ
นี่ครับนักดาบซามูไร นี่นะฮะปลาไทยนะครับ แต่ไม่เหมือนทรงญี่ปุ่นไงไม่รู้ นี่นะฮะโอ้โหซามูไรนี่โอ้ยโอ้ยโอ้โหบาดมือ เดี๋ยวปล่อยมันไปครับผมตัวแรก
แล้วนี่ จะไปกินเนื้อมันส่วนไหนได้เนี่ย
อันนี้ ไม่กินนะฮะโอ้โหมันดูแล้วมัน น่ากินไปน่าจะก้างทิ่มคอตาย ไปปล่อยมันดีกว่าตัวแรกนะครับผมเบิกเลิกแล้วเบิกเลิกไม่แฮวแล้ววันนี้ ไปปล่อยมันกันครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยมันลงฝั่งนี้ดีกว่านะฮะ ให้มันเปลี่ยนฝั่งมั่ง เผื่อมันจะไปอ้วนขึ้นมานะฮะ ไป โทษทีเว้ย <laughs> ไปแล้วนะฮะ เผื่อมันจะไปอ้วนในแอ่งเล็กนี่นะ แอ่งนี้มีลูกปลาเยอะดี มาแล้วครับอีกหนึ่งตัว เอ้ยตัวที่สองมาแล้ว มาแล้ว หูลงไปกำลังหันไปมองน้องนิวเดินนะฮะหันไอเสียงบุ๊บหันมาเลยหันมาเลย อุ้ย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 ติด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  ไซส์สัก3 ขีดได้ 2-3 ขีดนะฮะ อ้วนปัก มาแล้วก็ผมหนึ่งแต้ม ไอตัวนั้นอย่าไปนับมันนะฮะน่ากลัว เจ้านิวตันนะครับผมตัวที่สองครับ อ้วนๆตัวนี้เก็บได้ มาอีกตัวแล้วครับผมโอ้โหหลุด โห มันไปกัดตรงชายตอนเหยื่อจะขึ้นกิ่งไม้พอดีนะฮะ โอ้โห แม่ สายน่าจะไล่ๆกันเลยนะฮะ เนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันรกนะฮะ มันกัดตรงนั้นพอดีเลยโห สูงหน่อยนะฮะเวลา ปลากัดอาจจะลำบากนิดนึงนะ ถ้ากัดตามเหยื่อเรามาก็โอเคอยู่นะฮะส่งสายได้นะ โอ้โห เฮ้ย กัดอะไรวะ กัดไม่โดนนะ ผมก็คิดว่าโดนนะฮะ วัดเต็มกราฟเลย ไม่รู้ว่าจะยังกัดหรือเปล่านะฮะ หายไปเลยนะฮะ มีตัว อยู่ครับเฮ้ยอยู่ มา อยู่ อย่าหลุดอย่าหลุด โอ้โหเต็มคำ เต็มคำเลยครับผม มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ขี้แตกกันมาเลย โอ้ไม่ใช่นะฮะหนูก็ขี้แตก นี่นะครับผลงานนะฮะ กบยางเจ้านิวตันนะครับผมมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ ไปเดี๋ยวเต็มใส่สวกก่อน นี่นะฮะ เดี๋ยวไว้ปลดใส่สวกก่อนนะฮะได้ไปอีกหนึ่งตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันดูต่อนะฮะว่า จะได้อีกสักกี่ตัวนะฮะไม่งั้นนี่ถ้าไม่หลุด2ตัวไปก็ได้ใส่สวก4ตัวแล้วนะฮะ ไปโอเคครับผมตามดู
ว่าไปก็ดีก็น่าลองเหมือนกันแหละ ต้องให้แดดแดดหน่อย
โอ้โหนี่นะครับดู นอนกันแห้งเลยนะฮะนี่ <laughs> คนละตัว2ตัวนะฮะดูไป เราต้องไปต่อนะฮะเราจะไปฟาดฟันมาอีก ไป มาครับผมมาถึงหนึ่งหมายนะฮะ สวัสดีครับ ยังไม่ได้เลยครับลุงได้ตรงข้างบนนู้นน่ะมา2ตัวครับ ฮะ โอ้โห ไอ้นี่หลอกให้คุยนี่ว่า อุ้ย ไอ้นี่หลอกให้คุย โอ้โห แม่ ไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่านะฮะ ในกล้องน่าจะเห็นตอนมันกัดนะฮะ แต่ผมนะไม่เห็นแน่ น้องนิวหลอกหันไปคุยนะฮะ โอ้โหล้าวในใจเลย โอ้ย ยังอยู่นะยังอยู่ กัดเห็นท้องเลย <laughs> กัดเห็นท้องขาวเลยนะฮะ โอ้โห นี่ถ้าอย่างเงี้ยเรากันอยู่ ถ้าอย่างงี้เราอยู่ มาจุ๊บแบบนี้นะฮะ กระเด้งเลยนะครับผม นี่เอาจนได้นะฮะ ปลานี่ทำไมพักหลังๆมาได้แต่ไซส์นี้ก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย ตัวเท่ากันหมดเลย โอ้โหดูดิ2 ขีดอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ครับผม2 ขีด ปลาขีดปลาขีดแต่ก็ยังได้นะฮะ นันนิวเขาก็วัดวืดวัดว่าวของเขาตามภาษาเขานะนู่นอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ส่วนเราก็ได้อีก1สกอร์นะครับผม ลมแรงมากนะพัดสายโค้งเลย มาครับผม มาอีกหนึ่งตัว โอ้โหแต่ดูตัวนะฮะ ตัวแบบ เท่ากันเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้เล็กกว่าไอตัวที่ได้ทีแรกอีกนะฮะเนี่ย โอ้โห มันคายลูกปลาออกมานะเน่าออกมาเลย ปลาร้า ออกมาเป็นปลาร้าเลยนะฮะ เอามันซุกไว้แถวนี้ก่อนฮะ มาดูทะเลกันบ้างนะฮะ ลมแรงยังกับทะเลเลย ลมเหมือนทะเลอะ เออ ตัวไม่ใหญ่หรอก อุ้ย ไม่โดน ไอ้เหี้ย เอาวะ มีตัวเว้ย อ้าวไปไหนแล้ววะ นั่นไง อยู่ไหม <laughs> โอ้โหตัว ยังดีเว้ย เอ้ยได้อยู่
กล้องด้วยตีเล่นๆ
มันขึ้นอยู่หลายทีแล้วตรงนั้นน่ะ
โอ้ ปิดกล้องปุ๊บมันมักจะได้ตัวตลอดเลยอะ
มันขึ้นวนๆอยู่หลายทีแล้วพี่ตี แต่มันไม่กัด
เจอ action เคาะไปรู้เรื่องเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงอ้าว ปะโท ไอ้ โอ้โหติดบัวแน่เลยว่ะ โอเคครับผมวันนี้ก็ ลานะฮะเหมือนเดิมนะครับถ้ามากับน้องนิวก็มีอยู่แค่อย่างเดียวนะฮะ เมีย ให้ซื้อข้าวไปให้นะครับผม ก็ ต้องตามใจเมียนิดนึงนะฮะเมียเขาทำงานอยู่นะฮะต้องเอาข้าวไปส่ง นี่ครับผมวันนี้ผมก็4 แต้มครับ หลุดไปก็5 ตัวได้ <laughs> อ่อนเหมือนเคย นี่ก็มานะเดินกันตาเลือกมาเลยนะฮะนี่นะนิวก็ ยืนหวดอยู่เนี่ย เดินกันจะตาเตอเลือกนะฮะเข้ามานะนิวก็มาได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะผมก็มาหลุดเพิ่มอีกหนึ่งตัว ก็ไว้ทริปหน้าจะไปไหนนะฮะหรือจะกลับไปซ้ำ หมายเด็ดก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ แต่ที่แน่ๆทริปนี้ต้องลาไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่ครับผม